เจ้าจะพูดกับข้าแบบนี้ไม่ได้นะ ข้าอุตส่าห์คิดว่าจะไว้ใจเจ้าได้ ตอนที่ข้าไม่อยู่ด้วย แต่ข้าคิดผิด โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DEFTSHEEP นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับ The Shadow of KYOSHI นะครับผมกับ Chapter ที่ 5 กันแล้ว ก่อนอื่นนะผมต้องขอบอกก่อนว่าตั้งแต่ Chapter นี้เป็นต้นไปนะครับเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมมันจะเริ่มอัดข้อมูลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมรายละเอียดต่างๆที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับจะเล่าในเรื่องต่อไปนี้ ขอให้จำแล้วก็จับใจความให้ดีนะครับผมเพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับจะได้ไม่ไปสงสัยกันในตอนท้ายๆเรื่องนะครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยกับ chapter ที่ 5 ในตอนที่ชื่อว่า Cultural Diplomacy KYOSHI ลืมตัวไปเลยว่าเธอต้องมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแล้วต้องไปไหนต่อ ทุกๆอย่างมันจางหายไปกับความอบอุ่นบนริมฝีปากของรันกิเหมือนทั้งสองจะละลายเชื่อมกันและสิ่งที่โหดร้ายที่สุดสำหรับ KYOSHI ก็มาถึงรันกิถอนจูบและถอยออกมายินดีต้อนรับสู่ประเทศอัคคีท่านอวตาร เธอกลับสู่โหมดทางการอีกครั้งจัดการกับปอยผมที่หลุดจากมัดทว่าอวตารยังคงอึ้งอยู่สตันเกินจะตอบโต้ นายหญิงรันกิดีใจจริงๆที่ได้พบท่านในที่สุดจินปาก้าวเข้ามาทักทายกับเจ้าบ้านอย่างสุภาพโค้งด้วยการประสานมือในแบบของชาววายุ KYOSHI ยังคงหน้าแดงก่ำจินปาทราบดีว่ารันกิคนนี้คือใครแต่ KYOSHI ก็ไม่ได้อยากให้เลขาเธอมาเห็นเวลาส่วนตัวแบบนี้เอาซะ KYOSHI เห็นภาพเลยว่าจินปากำลังบันทึกเหตุการณ์เยือนประเทศอัคคีวันแรกของ KYOSHI ณธรณีประตูเมืองที่แน่นหนาที่สุดในโลกอวตารไม่สำรวมจุมพิตกับคนรักหลวงพี่จินปาเป็นเกียรติยิ่งที่ได้พบท่านท่านปล่อยกระทิงไว้ตรงนี้ได้เลยเรามีผู้ดูแลสัตว์สำหรับทุกประเทศแล้วท่านทั้งสองตามข้ามาถ้ากระทิงท่านได้รับความดูแลที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ข้าจะทำให้พวกเขาได้รับความทรมานสูงสุด รันกิทักทายพระวายุอย่างเป็นมิตรเอนตัวไปและขยิบตาให้ทีหนึ่งซึ่งหาดูยากมาก จินปาหัวเราะเมื่อได้ยินแบบนั้นแต่สายตาของ KYOSHI ที่มองเขาทำให้เขารู้ว่ารันกิไม่ได้พูดเล่นจินปาถึงกับหยุดหัวเราะและกลับไปปลดบังเหียนเป็นเด็กดีนะรออยู่ตรงนี้แหละ ใช่ใช่ข้ารู้ว่านางน่ากลัวข้าจะไม่เป็นไร KYOSHI แอบได้ยินจินปากระซิบกับเจ้ากระทิงที่กำลังสั่นพอจัดการกับยิงยองเสร็จแล้ว KYOSHI รันกิและจินปาพากันเดินผ่านประตูเข้าไปปรากฏเป็นอุโมงค์ลงไปด้านล่างนั่นคือสาเหตุที่มีคบเพลิงถูกจุดเรียงไว้ตามทางกำแพงทำจากแผ่นเหล็กที่มีรูเต็มไปหมดออกแบบไว้เพื่อให้ลูกธนูและลูกไฟพุ่งออกมาจากอีกด้านได้พื้นดูแข็งแรงแต่มันมีโพรงอยู่ด้านล่างแค่สับคันโยกพื้นจะเปิดออกให้ร่วงลงไปที่นี่ถูกออกแบบไว้สำหรับดักฆ่าคนเสียงไอครั้งหนึ่งดังขึ้นดังมาตามทางเดิน ไม่ใช่เสียงของพวก KYOSHI ราวกับว่าหลังกำแพงนี้มีทหารเฝ้าดูอยู่งั้นแหละงั้นแสดงว่าพวกเธอถูกจับตาดูตลอดเลยสิ KYOSHI เหลียวมองกลับมาด้วยความกังวลในขณะที่เดินไปตามทางเรื่อยๆจนกระทั่งพ้นโซนกำแพงขึ้นมายังลานกว้างที่นำไปสู่สวนปรากฏคนคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าสีแดงดำเขากำลังรออย่างไม่พอใจ และดูจะเป็นคนจู้จี้พอตัวด้วย อวตาร KYOSHI ข้าคือเสนาบดีไดริน นักประวัติศาสตร์แห่งพระราชวัง ในนามแห่งไฟลอร์ดโซริวข้ามาต้อนรับท่านสู่ประเทศของเรา เสนาไดรินโค้งให้กับ KYOSHI อย่างสุภาพ พร้อมกับหนวดสีเทาของเขา เป็นเกียรติของข้าต่างหากท่านเสนาบดี แล้วท่านไฟลอร์ดไปไหนซะล่ะ ข้อความท่านระบุว่าท่านมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับข้าด้วย เสนาบดีไดรินทำหน้าลำบากใจเข้าไปอีก ท่าน ตอนนี้ท่านไม่สะดวกนะท่านจะได้พบไฟลอร์ดโซริวคืนนี้ ช่างเป็นการต้อนรับที่ห้วนเหลือเกิน เกินกว่าที่ KYOSHI คิด แต่ก็นะ เธอไม่ต้องมานั่งวิจารณ์คนขาดศิลปะทางการทูตหรอก รันกิก้าวเข้ามาแทรกท่ามกลางความอึดอัดข้าว่าวาระแรกของท่านคือการพาชมวังนะ ท่านเสนา ท่าน KYOSHI บอกข้าตลอดเลย ว่าท่านอยากเรียนรู้เพิ่มเติม จากหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อวตารที่สุด เหมือนรันกิจะหย่อนคำเชยชมอันแสนหวานเข้าปากไดรินที่ทำหน้าบูดบึ้งได้ เขาคงยอมให้ตัวเองดูโง่ต่อหน้าอวตารไม่ได้แน่นอน ได้เลยท่านอวตาร เขาเลิกคิ้วขึ้นด้วยความภาคภูมิ ข้ารับรองเลยว่าท่านจะเข้าใจทุกอย่าง เชิญทางนี้ขอรับ KYOSHI และทุกคนย่ำไปตามทางเดินที่โออาเปลี่ยนไปด้วยพลัง ผลงานของอดีตชาติทั้งหลายของเธอ ผู้รวบรวมหมู่เกาะอาคีเป็นหนึ่งเดียว บรรดาข้ารับใช้ในห้องโถงแห่งพระราชวัง เริ่มเดินออกจากห้อง หลบทางให้กับคณะอวตาร ทหารผลัดเปลี่ยนหมุนเวรแต่พยายามหลบสายตาอวตารให้ได้มากที่สุด KYOSHI ทราบดีว่านี่คือกลยุทธ์ทำให้เหมือนมีเพียงคณะอวตารเท่านั้นที่อยู่ในห้องโถงนี้ พวกเธอเดินกันต่อไปแซงว่าอยู่กันตามลำพัง ไดรินชี้ไปยังผลงานประพันธ์กลอนของอวตาร มันเป็นม้วนกระดาษที่ถูกเก็บไว้ในกล่องใส KYOSHI พยักหน้าให้กับมณีและประดับผมเคลือบทอง ที่อวตารในอดีตนั้นเคยสวมใส่ มันถูกจัดแสดงไว้ในซุ้มซุ้มหนึ่ง แต่ละประเทศนั้นเก็บโบราณวัตถุของตัวเองไว้ไม่เหมือนกัน มันแสดงถึงลักษณะเฉพาะของตน ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ดาบ หรือมีด แต่ของพวกนี้มันไม่ใช่ของเล่น เผ่าวายุกับประเทศอัคคีนั้นคงต่างกันมากๆ จินปาถามไดรินราวกับนักเรียนผู้ใฝ่รู้ ทั้งสองเริ่มทิ้งระยะห่างออกไป ก่อนจะหันมาหา KYOSHI กับรันกิที่อยู่ด้านหลัง พร้อมกับขยิบตาให้ สื่อให้รู้ว่าเขาสร้างโอกาสนี้ขึ้นมาเพื่อให้สองสาวได้คุยกัน KYOSHI คงต้องเลื่อนขั้นให้เลขาเธอซะแล้ว เธอแทบไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย พระวายุรูปนี้รับใช้เธอมามากกว่าอวตารอีก เขาควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ แม้จะเป็นยังไงบ้าง KYOSHI กระซิบกับรันกิ ดีพอจะออกมาต้อนรับเจ้าด้วยตัวเองคืนนี้เลย เฮรันกลับมาแข็งแรงนั้นถือเป็นเรื่องปกติ มิน่าล่ะรันกิถึงได้ทำตัวสบายๆขนาดนี้ รันกิทำถูกต้องแล้วที่ตัดสินใจแยกจากกันตอนนั้น แล้วเจ้าไดรินนี่ใครกัน ข้านึกว่าเป็นพวกรัฐมนตรีพิเศษมาดูแลอวตารซะอีก KYOSHI ถามรันกิ จริงๆแล้วควรมีคนแบบนั้นแหละ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมไดรินถึงได้รับตำแหน่งมาต้อนรับเจ้า บางทีท่านโซริวอาจจะมีปัญหากับคนของท่าน แต่ข้าคงไม่กล้าถามหรอก ส่วนข้ามีสิทธิพิเศษใช้เส้นสายมาพบเจ้าได้ เพราะจริงๆแล้วข้าคือร้อยโทคนเดียวในพระราชวัง KYOSHI เกือบจะหลุดขำคนเดียวเลยเหรอยศร้อยโทนั้นเป็นยศที่ผู้ใหญ่หลายคนเพียรพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้มันมาและล้มเหลวแต่รันกิกลับได้มันมาด้วยความบังเอิญที่เธอมีนิสัยเคร่งครัดเป็นสิ่งเดียวที่ KYOSHI ไม่เคยสังเกตเห็น เล่าเรื่องเลขาเจ้าให้ข้าฟังหน่อยสิ รันกิมองไปทางจินปามีอะไรต้องเล่าน่ะเหรอเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มไพโชลับทำตัวตรงข้ามกับพระวายุทุกประการข้ายังไม่รู้จักเขาหรอกแต่เขาก็ทำตัวดีและเราก็มาถึงยังหอศิลป์แห่งเชื้อพระวงศ์ไดรินพูดแทรกขึ้นมาดังลั่นทำให้การสนทนาของสองสาวขาดไปKYOSHI เกือบชนกับจินปาเข้าแต่รันกิดึงเสื้อไว้ก่อนเสนาบดีคนนี้ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเกือบโดนอวตารเหยียบเข้าแล้วเขาเอาแต่มองจ้องกำแพงสูงใหญ่เบื้องหน้าด้วยความภาคภูมิ ข้าใช้เวลาอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยก็คงงั้นแหละทางเดินยาวที่สองกำแพงประดับไปด้วยภาพวาดของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์น่าอัศจรรย์จน KYOSHI ถึงกับอึ้งภาพวาดไฟลอร์ดอยู่บนกำแพงด้านหนึ่งขนาดของรูปนั้นคือตั้งแต่พื้นถึงเพดานสูงใหญ่กว่าตัวต้นแบบถึง3เท่ารายล้อมด้วยทรงกลดสีแดงดำและทองอยู่เบื้องหลังบรรดาไฟลอร์ดผู้ปกครองประเทศนั้นต่างมองลงมาด้านล่างเพื่อยลโฉมผู้มาเยือน แม้แต่ KYOSHI ที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกบอกได้เลยว่าภาพวาดพวกนี้นั้นใช้เวลาวาดหลายปีใช้คนมีฝีมือมากในการสำเร็จภาพภาพหนึ่งภาพวาดของไฟลอร์ดคนที่แล้วนั้นยังไม่เสร็จดีไฟลอร์ดแชริว มีการลงโครงขอบด้วยสีทองและส้มในส่วนพื้นหลังตรงบริเวณเท้าแล้วรันกิดันให้ KYOSHI มองไปอีกด้านของหอศิลป์มันคือกำแพงของอวตารไฟทั้งหลายมีขนาดเดียวกันกับบรรดาไฟลอร์ดความงดงามนั้นมันก็น่าทึ่งพอๆกันแต่ภาพวาดถูกกระจายพื้นที่ออกไปทุกๆไฟลอร์ดประมาณ4คนจะมีอวตารไฟ1คนยืนอยู่ตรงข้าม ช่องว่างระหว่างอวตารแต่ละคนเองก็ไม่เท่ากันห้องนี้คือไทม์ไลน์ของประเทศนี้และอวตารไฟนั่นเองทั้งหมดอยู่ตรงหน้าภาพวาดของอวตารเซตโตผู้สวมหมวกรัฐมนตรีอันเป็นเอกลักษณ์ในขณะที่อวตารไฟและไฟลอร์ดคนอื่นนั้นถือลูกไฟในมือของอวตารเซตโตกลับเป็นลูกคิดและภาพเพลิงร่วมกับอาวุธที่ถูกถือโดยเพื่อนร่วมชาติลูกคิดแต่ละลูกนั้นทำจากไข่มุกจริงถูกเรียงให้เป็นเลขมงคลไว้อย่างสวยงาม อีกมือหนึ่งนั้นถือตาประทับแสนงดงามถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำจากวัสดุจริงอย่างแร่ประหลอดแต่การลงสีนี้มันเหมือนจริงมากถ้าประทับตานี้ลงบนกระดาษแล้วก็รับรองว่าข้อความถูกบดบังหมดแน่นอนด้วยความใหญ่โตของมันชื่อเทศกาลก็มาจากท่านนี่แหละประเทศเราติดหนี้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้เอาไว้มากไดรินกล่าว ท่านช่วยเล่าเรื่องอวตารเซตโตให้ข้าฟังเพิ่มได้ไหมข้าเกรงว่าข้าจะรู้เกี่ยวกับเขามากไม่เท่าไหร่ KYOSHI ถามเสนาบดีกระแอมเตรียมการบรรยายในตอนที่ท่านยังเด็กประเทศอัคคีใกล้ล่มสลายเกิดโรคระบาดและภัยพิบัติมากมายเหล่าวิญญาณพิโรธไฟลอร์ดยอซอก็ทำอะไรไม่ได้มากกับความขัดแย้งที่สะพัดไปทั่วประเทศระหว่างตระกูลเก่าแก่ตระกูลเหรอ KYOSHI ถามไดรินถึงกับถอนหายใจเขาเองไม่ได้ต้องการให้สิ่งเหล่านี้นั้นถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เลย ขุนนางแต่ละตระกูลในประเทศนี้ตกทอดมาจากบรรดาขุนศึกในโบราณกาลบรรดาขุนนางปกครองและจัดตั้งรัฐบาลกันเองบนเกาะของตัวเองสร้างกองทัพตัวเองขึ้นมาในรัชกาลของท่านยอซอนั้นตระกูลต่างๆส่งนักรบมาฆ่าฟันแย่งชิงอำนาจทรัพยากรและพื้นที่ถ้าท่านเซตโตไม่แทรกแซงแล้วก็คงกลับสู่ยุคแห่งทอสจอมเหี้ยมแน่นอนผู้คนจะต้องทุกข์ทรมาน KYOSHI ถึงกับประหลาดใจเพราะเธอเพิ่งฟังเรื่องที่คล้ายกับกบฏโจรผ้าเหลืองเหลือเกินเธอรู้มาว่าประเทศอัคคีคือแบบอย่างแห่งความสามัคคีและประสิทธิภาพซึ่งตรงข้ามกับอาณาจักรปฐพีโดยสิ้นเชิงยุคของเซตโตเองก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้นเธอไม่จำเป็นต้องแกล้งว่าสนใจอวตารคนนี้หรือใช้จินปาถามอีกต่อไปเธอถามด้วยตัวเองเลย แล้วเซตโตแก้ไขทุกอย่างยังไงล่ะ ท่านสมัครงานน่ะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นอวตารก็ตามแต่ท่านต้องทำท่านได้ตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในศาลหลวงของรัฐบาลปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองและตัดสินคดีตามความเป็นธรรม ท่านมักจะมายังศาลากลางนั่งโต๊ะประจำของท่าน ยืนยันว่าท่านจะไต่ตำแหน่งด้วยความสำเร็จไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นอวตารแล้วจะสามารถก้าวกระโดดขึ้นไปบนตำแหน่งสูงๆได้ แล้วมันช่วยไหม KYOSHI ถามด้วยความสงสัย มันเป็นกลยุทธ์สุดแยบยลเลยแหละรันกี่แทรกขึ้นมาแทนที่ท่านจะไล่ตามช่วยเหลือตามที่ต่างๆทั่วประเทศท่านทุ่มเทกับส่วนกลางแผ่ขยายอิทธิพลออกไปจากตรงนั้นท่านเป็นข้าราชการสมุหบัญชีนักการทูตมากฝีมือท่านไม่ให้สิทธิพิเศษและละเว้นด้านกฎหมายใดๆกับทุกหมู่เหล่าและเพราะท่านทำงานรับใช้ราชวงศ์ชัยชนะของท่านก็คือชัยชนะของไฟร์ลอร์ด ไดรินพยักหน้ารับรันกิด้วยความพอใจที่คนรุ่นใหม่รู้จักศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยเขาเริ่มเล่าต่อ พอท่านได้ขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาสูงสุดได้ท่านก็จบความบาดหมางระหว่างตระกูลต่างๆลงได้ความสงบและความสง่างามจึงมาเยือนประเทศในที่สุด รันกีเสริมให้อีกท่านลดค่าของเงินลงด้วยช่วยกู้วิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาได้จินปาเริ่มพูดบ้างหนึ่งในบันทึกของพวกข้าที่รับต่อกันมาว่าไว้ได้ว่าท่านเป็นผู้ริเริ่มแผนงานบรรเทาทุกข์ให้กับชาวชนบทในยุคที่ข้าวยากหมากแพง ไดรินว่าต่อและที่สำคัญยิ่งท่านเสมอต้นเสมอปลายมากๆไดรินถึงกับทำท่าปาดน้ำตาเมื่อนึกถึงวีรกรรมดังกล่าวแต่เริ่มคิดแล้วว่าเขาควรจะทำแบบนี้ตอนนี้จริงๆหรือเปล่าไอ้ท่าปาดน้ำตาเนี่ย จริงๆนะท่านอวตารเซตโตคือต้นแบบคือแบบอย่างให้ข้าราชการทุกคนได้ปฏิบัติตามเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมแก่ประเทศอัคคีได้ผลแม่นยำและภักดี KYOSHI จ้องไปยังภาพชายเจ้าของเทศกาลหน้ายาวดูเคร่งขรึมเธอชอบเซตโต้คนนี้เข้าแล้วขยันมุ่งมั่นทำงานดวงตาแบบนี้แหละที่เธอใฝ่หาและเคารพเธอต้องลองสื่อสารกับเขามากกว่าอย่างเชนซะแล้วไดดินนำทั้งคณะเดินไปยังผลงานศิลปะที่พวกเขาดูจะสนใจ KYOSHI มองไปยังภาพวาดของไฟร์ลอร์ดแชริวอีกครั้งยิ่งรู้จักกับเขามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าถึงไฟร์ลอร์ดโซริวคนปัจจุบันได้มากขึ้นเท่านั้น KYOSHI พยายามตีความภาพที่เห็นเบื้องหน้าภาพของแชริวดูจะเกี่ยวกับเกษตรกรรมมีรวงข้าวผลผลิตมีเส้นดินสอร่างกรอบที่ยังไม่ได้ลงสีเหมือนว่าจะมีการจัดดอกไม้ดอกไม้สองดอกถูกจัดไว้ในแจกันเดียวกันดอกซึบากิศิลาอยู่ด้านบน ทอดเงาบดบังดอกโบตันติดปีก ดอกน้อยอยู่ด้านล่าง มันแปลกมากๆ KYOSHI รู้ดีถึงวิธีการจัดดอกไม้แบบชาวอัคคีทำแบบนี้มันไม่สมดุลเลย ถ้าเป็นของจริงแล้วก็ดอกไม้ด้านบนจะบดบังแสงแดด จนดอกข้างล่างเนี่ยเหี่ยวเฉาไปเลย ท่านเสนาข้าขอถามเกี่ยวกับดอกไม้เหล่านี้หน่อยสิ KYOSHI เอ่ยถาม ไดรินถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินคำว่าดอกไม้ เขารีบประกบข้าง KYOSHI ทันทีด้วยท่าทางวิตก ไม่ยอมให้เธอถามอะไรต่อแล้ว มองไปรอบๆภาพอย่างกระวนกระวายเพื่อหาอะไรบางอย่าง หรือว่ากลัวบางอย่างจะถูกเปิดเผยกันนะ เขาใช้เวลานานกว่า KYOSHI ในการหาเส้นร่างดินสอ แต่พอได้เห็นแล้ว เขาถึงกับหน้าซีดเผือก เหงื่อแตกไปทั่วหน้า ห้ามพูดเรื่องนี้กับใครนะท่าน เว้นแต่ท่านไฟหลอดคนเดียวเท่านั้น ไดรินตอบด้วยเสียงสั่น ทำไมล่ะ KYOSHI ได้ยินไดรินชัดเจน แต่เธอยังไม่เข้าใจว่านี่มันเรื่องคอขาดบาดตายตรงไหน ไดรินปรบมือหนึ่งครั้งทำให้รันกิกับจินปานั้นหันมาสนใจ จบการพาชมเพียงเท่านี้ ท่านอวตารข้าต้องขออภัยด้วยที่พูดจาไร้สาระให้ท่านฟัง ท่านต้องเหนื่อยมากแน่ๆจากการเดินทาง ข้าจะนำพวกท่านไปยังห้องพักเดี๋ยวนี้แหละ ไดรินพุ่งสายตาไปยังทางออกของหอศิลป์เหมือนบังคับให้ทุกคนออกไป พื้นและผนังในห้องรับรองอวตารของพระราชวังอัคคีนั้นเต็มไปด้วยโบราณวัตถุและผลงานศิลปะ เรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆเลยก็ว่าได้ อวตารคงจะได้ยนต์ภาพวาดทิวทัศน์เฉดสีแสด นกที่บินไปบนท้องฟ้าสีแดงฉานผ้าทอสีม่วงแดงที่ขอบภาพ ความเจิดจ้าปกคลุมไปทั่วห้องที่มีขนาดใหญ่พอๆกับใต้ดินของลุงกาว ยังกับมองไปที่ดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าเนี่ย จินปาพูดในขณะที่ขยี้ตาตัวเอง มันก็นานเหมือนกันกว่าข้าจะชินกับความจ้าขนาดนี้ รันกิพูดก่อนจะนั่งลงบนมุมของสิ่งที่ถูกยกสูงขึ้น นุ่มเด้ง ถูกเก็บมุมอย่างดี ใหญ่พอๆกับลานประลองเลื่อยใต้ แต่มันคือเตียง ที่อังนาเคล่าก็มีแบบนี้ แต่ทำจากน้ำแข็งน่ะ ต้องสวมแว่นตาพิเศษเพื่อมองแสงสว่างระยิบระยับนั่น ไม่งั้นได้ตาบอดแน่ เมื่อได้ยินเกี่ยวกับเผ่าวารีเหนือ KYOSHI เพิ่งนึกได้ว่ารันกิต้องเดินทางไปไกลถึงที่นั่นเพื่อรักษาแม่ KYOSHI ยังไม่เคยไปขั้วโลกเหนือเลย และโชคดีที่รันกิไม่ว่าอะไรที่เธอไม่ได้ไปเยี่ยมเลย KYOSHI คิดว่าจะลองถามเกี่ยวกับท่าทางของไดรินที่หอศิลป์แต่ก็ยังไม่ได้ถาม เพราะตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าต้องคุยกัน KYOSHI หันไปหาจินปา ขอเราอยู่สองคนตามลำพังได้ไหม เธอถามเหมือนกับว่าให้เขาดูต้นทางให้ เดี๋ยวอย่าพึ่ง หลวงพี่จินปา รายงานมาก่อน รันกิรั้งจินปาไว้ พระวายุก้าวออกมาข้างหน้า เหมือนกับทหารเกณฑ์ที่เพิ่งเข้ากรมมาวันแรก ผ่านหน้า KYOSHI ไปเฉยเลย นางไม่ได้กินข้าวอย่างเหมาะสม ต่อให้ข้าเตือนนางแล้วก็ตาม รันกิกัดปากด้วยความผิดหวัง นางก็ดื้อแบบนี้แหละ นี่อย่าพูดเหมือนข้ามาอยู่ตรงนี้นะ KYOSHI ตวาดใส่ จินปาเริ่มนับนิ้วไปมา ครบ10แล้วก็นับถอยหลังอีก นางแทบจะไม่ได้นอน ข้ามักจะพบนางสลบไปในตอนดึก บนกองหนังสือและแผนที่ นางไม่รักษาอาการบาดเจ็บตัวเองให้หายดี และยังคงเอาแต่จัดการกับปัญหาความรุนแรงไปทั่ว ด้วยตัวของนางเอง ข้าจัดตารางอะไรให้นางไม่ได้เลยสักอย่าง มันยากมากเลยนะรู้ไหม นี่มันชักจะเกินไปแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ KYOSHI คิดว่าจะเจอเลย เลขาและองครักษ์ของเธอนั้นกำลังรวมหัวกัน นี่เจ้าสองคนคุยลับหลังข้าเหรอ อารันกีตอบให้ว่าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ข้าเขียนจดหมายหาหลวงพี่ตอนที่ส่งคำเชิญไปให้เจ้า มันเป็นทางเดียวที่ข้าจะรู้ได้ว่าเจ้าดูแลตัวเองจริงๆหรือเปล่าและเห็นชัดเลยว่าเจ้าทำตัวแย่มากใช่แย่มากจินปาย้ำตรงข้ามกันเลยต่างหากเอาข้อจริงข้าแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนางเลยนางชอบหาเรื่องใส่ตัวเอาตัวเองไปตกในอันตรายโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเลยไม่จริงสักหน่อยอ๋องั้นเหรองั้นรอยแผลที่คอนั่นไปโดนอะไรบาดมาล่ะคิดว่าข้าไม่สังเกตเหรอว่านั่นแผลใหม่เจ้าน่ะดูเหมือนเจ้าตั้งใจทำส่วนที่ข้าชอบที่สุดแปดเปื้อนรันกิพูดด้วยหน้าตาบูดบึ้งจินปาถึงกับปาดน้ำตาเมื่อได้ปลดปล่อยสิ่งที่เขาเก็บมาตลอดนางรับมือยากเหลือเกินท่านจินปาหายใจซิกซิกรันกิลุกจากเตียงไปหาจินปาและแตะที่หลังข้ารู้ข้าทราบดีนางแย่ที่สุดนั่นแหละแต่ท่านดูแลนางได้ดีมากตอนนี้ข้ามาช่วยท่านอีกแรงแล้วข้าคืออวตารนะไม่ใช่เด็กอมมือ KYOSHI ปรี๊ดแตกขึ้นมาแล้วแต่การกระทืบเท้าทำท่าไม่พอใจนั้นเพิ่งจะพังประโยคก่อนหน้านี้ไปรันกิกับจินปาถึงกับปรีตาด้วยความคิดที่เหมือนกันว่าไหนว่าไม่ใช่เด็กอมมือแล้วไง KYOSHI ปวดหัวมากเธอใช้เวลาหลายเดือนในการสร้างความหนักแน่นสร้างชื่อเสียงภาพลักษณ์ให้กับตัวเธอเองภายในอาณาจักรปฐพีเพื่อให้คนมองว่าตัวเธอนั้นไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาท้าทายง่ายๆและน่าเกรงขามแต่ทุกอย่างที่เธอสร้างมานั้นถูกรันกิทลายลงในไม่ถึงชั่วโมงแถมยังพาจินปามาช่วยเยาะเย้ยด้วยรอยยิ้มกว้างของจินปานั้นบ่งบอกว่าเขาได้แก้แค้นแล้วแก้แค้นที่ KYOSHI เอาแต่ไม่แคร์ตัวเองไม่เก็บหนังสือให้เรียบร้อยก่อนพักผ่อน KYOSHI เข้าใจในที่สุดว่าพระวายุที่ทนติดตามดูแลเธอมานั้นรู้สึกยังไงต้องทนเก็บเงียบมาโดยตลอดจินปานี่ขี้ฟ้องจริงๆเจ้าจะพูดกับข้าแบบนี้ไม่ได้นะข้าเป็นเจ้านาย KYOSHI พลุ่งพล่านไปด้วยความโกรธชี้นิ้วไปที่จินปานึกถึงกฎของเต้าเฟยที่เคยสาบานพวกขี้ฟ้องแต่ต้องโดนฟ้าผ่าอาจจะใช่นะท่านแต่เห็นชัดเลยว่านางต่างหากที่เป็นคนคุมถ้าการตะโกนของท่านทำให้ท่านแข็งแรงแล้วก็ข้าคงต้องป่วยตายไปแล้วแน่ๆจินปาเอียงหัวโล้นๆของเขาไปทางรันกิปิติกับวิธีจัดการกับอวตารผู้นี้ออกไปเลย KYOSHI ตวาดใส่จินปาหันมายิ้มให้แบบรู้กันกับรันกิว่าดูนางสิทำเป็นดุน่ารักดีเนาะ ก่อนจะถอยหลังออกนอกประตูไป และตอนนี้ที่รอมาเนิ่นนาน KYOSHI กับรันกิได้อยู่ด้วยกันตามลำพังอีกครั้งมันคือพรที่เหล่าวิญญาณประทานมาให้ KYOSHI จะทำเสียเรื่องไม่ได้เธอต้องเลือกคำพูดอย่างระวังไม่งั้นทุกอย่างจะพังลงรันกิเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ ที่บ้านพักเป็นยังไงบ้าง เธออาศัยอยู่ที่นั่นมาด้วยกันกับ KYOSHI โยโกยะเองก็เป็นบ้านรันกิเหมือนกันจนกระทั่งเธอหนีออกมาด้วยกันในคืนพายุโหมนั่นก็ยุ่งน้อยลงแล้วนะ KYOSHI ตอบอย่างง่ายๆบ้านพำนักอวตารที่เคยยุ่งเหยิงในสมัยที่ KYOSHI ยังเป็นสาวรับใช้นั้นไม่มีอีกต่อไปบรรดาข้ารับใช้พากันลาออกหลังเกิดเรื่องกษัตริย์ปฐพีนำกำลังเข้าสืบสวนคดีวางยาอื้อฉาวที่สุดและในฐานะเจ้าของคนใหม่ KYOSHI ไม่ได้หาใครมาแทนไม่ได้อยากให้ใครมาจัดการเรื่องบ้านพักอยู่แล้วส่งผลให้ห้องโถงต่างๆสวนที่เคยสวยนั้นว่างเปล่าหมดชาวบ้านก็พากันหลีกเลี่ยงไม่เข้ามายุ่มย่ามอะไรกับสถานที่อับโชคนั้นแต่ป้ามุยก็ยังอยู่นะนางทำทุกอย่างได้ดีเลยข้าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนางไม่ยอมไปสักทีรันกีตอบให้ว่าก็เพราะเจ้านั่นแหละ นางพยายามจะช่วยเจ้าน่ะ KYOSHI รันกิตอบออกไปอย่างหงุดหงิดเหมือนโดนจี้ใจดำ เธอจะพูดมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเก็บเอาไว้วันอื่นดีกว่าเรื่องต่อไปที่ทั้งสองจะคุยกันนั้นต้องระวังคำพูดอย่างมากทั้งสองจ้องพรมสีแดงบนพื้นอยู่นานแต่เป็นรันกิอีกแล้วที่เริ่มบทสนทนา ยุนล่ะ หนึ่งในสัญญาที่ KYOSHI ให้ไว้กับรันกิก่อนที่เธอจะออกเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือนั้นคือคำสัญญาที่ว่าเธอจะหาเพื่อนคนนี้ให้เจอไม่ว่าจะต้องทำยังไงมันต้องแลกด้วยน้ำตาและหยาดเหงื่อมามากเหมือนมีบางอย่างอยู่บนบ่า KYOSHI มาตลอดตั้งแต่วันนั้นความภาคภูมิในสัญญาของ KYOSHI ในวันนั้นมันมิอาจเทียบกับความกว้างใหญ่ของอาณาจักรปฐพีเธอเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งว่าถ้าไม่มีเบาะแสอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคนคนหนึ่งในทวีปที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาคนคนหนึ่งต่อให้เป็นคนดังอย่างยุนก็ตามเธอยังไม่ได้ใช้ตัวเชียร์ชูตามกลิ่นหรือทำพิธีทำนายอะไรหรอกแค่ไล่ถามชาวบ้านไปตามหมู่บ้านที่เธอไปเยือนด้วยหน้าที่เท่านั้นน่าตลกสิ้นดีมือสีเทาเนี่ยนะแม้ว่าใครก็มีปัญหาผิวหนังแบบนั้นได้ความตั้งใจสูงสุดของ KYOSHI ค่อยๆลดลงไปตามจำนวนจดหมายที่เธอส่งไปให้เหล่านักพรตช่วยแต่ถูกปฏิเสธกลับมาหมดพวกเขาจะช่วยทำไมล่ะจริงไหมตัวพ่ออย่างลูเบฟงยังเลือกเชื่อเลยว่าหมอนั่นตายไปแล้วข้าว่าถ้าหาได้ว่าหมอนั่นรอดมาได้ยังไงอาจจะพอได้เบาะแสอะไรบ้างแต่กลับเจอแต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณว่ากันว่าถ้าถูกวิญญาณสัมผัสร่างกายแล้วยังไงก็ไม่รอดข้าเองก็หาคำอธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าเขากลับมาได้ยังไงและเธอก็คิดในใจ หรือเปลี่ยนไปขนาดนั้น KYOSHI ถูขอบตาที่ไม่เคยมองเห็นความจริงสักทีก่อนจะว่าต่อ ข้อมูลเดียวที่ใกล้เคียงที่สุดต้องย้อนกลับไปสมัยราชวงศ์เหาว่ากับว่าลูกชายของผู้ว่ารายหนึ่งโดนวิญญาณสิงมันเขียนไว้ว่านกมังกรบินทะลุร่างเขาเปลี่ยนแปลงรูปร่างเขาไปและให้พลังพิเศษบางอย่างที่ไม่ปกติ นั่นน่ะเหรอคำตอบรันกิถามแทรกบางทีพวกคนที่สัมผัสวิญญาณอาจจะมีพันธะระหว่างสองโลกขึ้นมาก็ได้นะ KYOSHI ว่าต่อมันยากจะอธิบายน่ะข้อความพวกนั้นไม่ได้ว่าถึงการเดินทางข้ามโลกเขียนไว้แค่ว่าเด็กคนนั้นมีขนนกขึ้นมีจะงอยปากขึ้นมาตอนที่ข้าเห็นยุนที่ชินเจ้าดูจากภายนอกแล้วยุนไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยแต่ข้ารู้สึกว่าหมอนั่นไม่เหมือนเดิม KYOSHI รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเธอนั้นกำลังกรีดร้องใส่ห้องสีแดงฉานนี่เธอทำเต็มที่แล้วให้กับเพื่อนคนนี้แต่ได้เพียงเรื่องเล่าเก่าๆกับการเดาสุ่มๆเท่านั้นเธอแซงอะไรต่อหน้ารันกิไม่ได้เธอไร้ประโยชน์จริงๆทุกอย่างบนบ่าของเธอมันพังไปตั้งนานแล้วต่างหาก KYOSHI เจ้าเคยคิดบ้างไหมว่าบางทีหมอนั่นอาจจะเลิกเดินต่อไปก็ได้นะ KYOSHI ถึงกับเงยหน้าขึ้นมามองรันกิ งุนงงกับคำถามเดินต่อจากอะไรล่ะ จากพวกเราไง รันกิถึงกับกลืนน้ำลายบ่งบอกถึงความเจ็บปวดในคำพูดที่เธอพูดออกมา จากที่เจ้าบอกข้ามานะ ข้าไม่คิดว่าหมอนั่นอยากให้เราพบตัวหรอกรันกิยกมือขึ้นมาดัก KYOSHI ที่มีท่าทางไม่เห็นด้วยไว้ก่อน ลองคิดดูสิ มีหนทางทั้งมากมายที่หมอนั่นจะติดต่อกับอวตารได้ เขารู้จักนักพรตทั้งประเทศ ต่อให้ไม่ได้ไปพบตัว ก็ทิ้งข้อความเอาไว้ได้ ความจริงคือเจ้าแค่ยังไม่ได้ยินจากปากเขาต่างหาก นี่เจ้ากำลังบอกให้ลืมเขาไปงั้นเหรอ ลบเขาทิ้ง ทำกับเขาเหมือนที่ลูเบฟงและนักพรตทั้งอาณาจักรทำน่ะเหรอ KYOSHI ถึงกับสั่นเมื่อพูดออกไป และคิดในใจว่าแบบที่เจียนจูต้องการจะทำน่ะเหรอ ไม่สิ KYOSHI ไม่ใช่แบบนั้น ข้ากำลังบอกว่าปล่อยให้เพื่อนเรากลับมาหาเราเมื่อเขาต้องการดีกว่า อยากให้หมอนั้นได้อยู่สงบสงบบ้าง เจ้าเองก็บอกนี่ว่าเขาดูแข็งแรงดีตอนที่เห็นน่ะ เราคงไม่ต้องห่วงอะไรเขาหรอก ยุนมีความสามารถพอที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในอาณาจักร ข้าขอพนันด้วยเกียรติของข้าเลยว่าเขาจะโผล่มาเมื่อพร้อม และตอนนั้นเราจะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวเขากลับมา แล้วหลังจากนั้น เจ้า ข้า และเขาจะกลับไปยังโยโกยะ กินมื้อค่ำที่ป้ามุยทำด้วยกัน นั่นแหละคือแผนของเรา รันกิลุกขึ้น พูดเหมือนกล่าวสัตย์สาบาน ทำเอา KYOSHI ถึงกับยิ้มไม่หุบ อย่างน้อยการที่ยุนปรากฏตัวในชินเจ้าในตอนนั้น นั่นแปลว่าเธอยังสามารถพบเขาได้อยู่ 3 คนด้วยกันแบบสมัยเด็ก ก่อนเกิดเรื่องอวตาร KYOSHI ต้องการวันแบบนั้นมากกว่าสิ่งใดในโลก แต่ลึกๆแล้ว เธอก็แอบกลัวว่าความจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อใดที่ KYOSHI ต้องการอะไร เธอมักจะไม่ได้มัน รันกิเห็นคนรักของเธอยังสลดอยู่ จึงใช้วิธีใหม่ ขยับเข้าใกล้ ใช้ปากเป็นตัวช่วย รู้ไหมงานเลี้ยงน่ะ อีกตั้งหลายชั่วโมงนะ เสียงเธอเร่าร้อน พ่นลมหายใจอุ่นๆออกมา ไล่นิ้วไปตามปกคอเสื้อของ KYOSHI ข้าพอรู้นะ ว่าจะทำยังไง ให้เจ้าหัวลงได้สักพัก รอยสยะยิ้มปรากฏบนใบหน้าของ KYOSHI รู้ดีว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เธอทิ้งตัวให้รันกินำริมฝีปากมาใกล้หูเธอ ฝึก ท่า ยืน รันกิกระซิบ จากการไล่นิ้วนั้น เปลี่ยนไปเป็นการคว้าจับ เธอเตะขา KYOSHI ออกกว้าง ทำให้ต้องย่อลง เจ้ารู้ไหมว่าที่ประตูน่ะ ข้าดึงเจ้าเข้ามาหาง่ายมากเลยนะ เจ้าไม่ได้ฝึกอะไรเลย ข้าอุตส่าห์คิดว่าจะไว้ใจเจ้าได้ ตอนที่ข้าไม่อยู่ด้วย แต่ข้าคิดผิด รันกิตะโกนใส่ KYOSHI ถึงกับท้อใจ แต่ข้าคิดว่าเรากำลังจะทำในสิ่งที่บ่งบอกว่าเราคือใคร 20 นาที ห้ามพัก ไม่งั้นเริ่มใหม่ ทำท่าอย่างกับเด็ก10 ขวบเพิ่งหัดยืนงั้นแหละ อยากกลับไปฝึกใหม่ตั้งแต่แรกไหม รันกิดูมุ่งมั่นมากๆ บอกได้อย่างดีว่าเธอจริงจังกับคำพูดนี้ ความเจ็บปวดเริ่มกลืนกินขาและหลังของ KYOSHI เธอถอนหายใจ คิดผิดจริงๆที่มาที่นี่ ได้เจอรันกิมันก็หมายความว่าต้องรับมือกับคนที่โหดร้ายที่สุดที่เธอเคยรู้จัก ครู Fire Bending ของอวตารยังไงล่ะ ย่อลงไป รันกิคำรามใส่ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ chapter ที่ 5 นะครับผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับหลังจาก chapter นี้เนี่ยรวมถึง chapter นี้ด้วยแหละมันจะมีการอัดข้อมูลที่แน่นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะครับผมแล้วก็จำรายละเอียดต่างๆที่ผมเล่าไปให้ดีนะครับมันมีผลกับเนื้อเรื่องนะแล้วก็มีผลกับการเสพเรื่องด้วยครับผม KYOSHI จะได้เจอ Fire Lord โซริวเมื่อไหร่นะครับเรามารอลุ้นกันในตอนหน้านะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ